สวัสดี วันนี้เป็น EP 1
ไม่เป็น EP 1แต่จริง EP 1/1จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงมันอยู่ที่บนเรือไปแล้วเราถ่ายไปแล้วเมื่อวันก่อน
วันที่เราอยู่ใต้น้ำ
ใช่นี่เป็นซีน1/6แล้วซีนที่ต้องรักมาถึงเกาะเราก็เป็น ผู้ต้อนรับที่ดีมารับเขาด้วยซาเล้งคัน
เออ ก็เรามันคนเกาะก็ต้องขับซาเล้ง
สุดยอด
ขับเป็นไหม
ขับเป็น ได้อยู่แต่วันนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่
คลึ้ม
น้อยอ่ะฝนตกแล้วจ้าเมื่อเช้า
เฮ้ยยังไม่พูด
เมื่อวานไม่ถ่ายฝนไม่ตก
อ่ะจริง
ที่โรงแรมฝนตกเมื่อเช้า ถ่ายแล้วตก ตีให้
เป็นการพรมน้ำมนต์เลิกงามยามดี
เป็นการลงน้ำมนต์ให้กับเรา น้อยอ่ะ ทุกคนถ้าฝนตกทำไงอ่ะแล้วซีนเอาดอนตรงนั้นเลยวันนี้
พาใครมาด้วยอ่ะเสื้อดำอ่ะ
นี่หรอ ไม่ได้พามามันอยู่ที่เกาะอยู่แล้ว มันเป็นเด็กเกาะอยู่แล้ว
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใคร
ครับโค้ชครับ ปาล์มจ้าเพิ่งมาถึงกี่วันแล้ว
อยู่เกาะอยู่แล้ว
เอาอยู่เกาะอยู่แล้วลืมบี
ไปดีกว่าทุกคน
แล้วคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะคนนั้น
กำลังแต่งตัวอยู่เขาต้องแต่งเต็มนิดนึงจนมีแบบลุคแอดพอร์ต
เขาเป็นคุณหนูอะเนาะ
แอดพอร์ตลุกมาแบบ รู้มาทะเลคนเรามันก็ต้องมีตะกะในการมาทะเลแต่งตัวเต็ม
เมาเหรอเมาเขาเหรอ
ก็อยากถามเหมือนกันว่าคุณต้องรักเนี่ย ไม่รู้หรอว่าตัวเองต้องมาทะเล
นั่นน่ะสิ
ตังก็เยอะมันไม่ไปซื้อชุดเที่ยวทะเลมา
นั่นน่ะสิ
และนี่คือซีนเปิด EP 1ด้วยการถ่ายซีนนั่งซาเล้ง เกาะกระเป๋า ช่ำๆ
ก็ไม่ขึ้นไปกูก็ไม่ขึ้น
ไหน
กูก็แบบเฮ้ยเรากดดูมันมีซาเล้งมีเอ้ยมันมีสองแถวมีอะไรไหม สมุดก็ไม่ให้เกียรติชุดแล้ว
เครียดอ่ะ แล้วนั่งเกาะอย่างเงี้ย
กอดได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
จะกอบทหรือเปล่า
แล้วห่วงอยาก
แล้วหรอ รูระบาย รูระบาย
โอเคค่ะ เดี๋ยวซีนแรกเราจะถ่ายแบบว่าลิกโรสใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวคุณต้องรักเขามาแล้วก็โดนมหาสมุทรแกล้งโดยการให้นั่งซาเล้งใช่
ซาเล้ง
ซึ่งก่อนที่เราจะถ่ายเราได้มีการโทรคุยกับช่องเลยกับเซนเซอร์ช่องเลยว่าเราแบบสามารถเรื่องหมวกกันน็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อเช็คชัวร์ก่อนว่าเราสามารถถอดได้ไหมเพราะว่ามันคือวิถีชีวิตของคนเนอะเพราะฉะนั้นเลยเช็คชัวร์ก่อนว่าตรงเนี้ยเราสามารถทำได้ไหมแต่เราจะสามารถขึ้นว่าการกระทำนี้แบบ อาจจะต้องมีการสวมหมวกกันน็อกนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่มีคนแอบมองตลอดเวลาเลย คนเกาะแล้ว
คนเกาะ
แต่คนนู้นอะมาเกาะจริงหรือเปล่า
มาเกาะกี่โมง
เขาบอกว่าเขาขึ้นเครื่องผิดจริงๆเขาจะไปปารีส
Paris ขึ้นผิดมาคอคูด
ขึ้นผิดค่ะ
ขึ้นผิด
ขึ้นผิดมาลงเกาะ
มาลงก็
ไม่อยากกินข้าวเลยอ่ะ
แต่มีคนเมานะบอกว่าแต่งตัวไม่ดูเลยนะว่ามาทะเลก็น่าจะรู้หรือเปล่าว่าต้องแต่งตัวแบบไหน
ไม่ได้สิคะก็ขึ้นเรือยอชมา
ก็คือเลยย้อนมานี่คือชุดที่ธรรมดาที่สุดที่มีอยู่ในตู้เสื้อผ้าที่บ้านแล้ว
เออ
เหรอ ไม่จริง
เปิด Behind The Sea ครั้งแรกเหมือนกัน
เราได้ชื่อรายการแล้วตอนนี้ทุกคนเจอกันกับ
Behind the Sea
เขามีท่าเต้นนะพี่เมย์
อ่ะถอยเต้น
อ่ะเชิญ ขอใหญ่ๆเลย
พี่พีเราต้องโชว์แล้วเราต้องโชว์แล้ว
เอาไปหนึ่งสองสาม
Behind the Sea
Behind the sea.
เออ
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันครับซีนแรกว่าจะเป็นยังไงแต่สนุกแน่นอนเจอกันครับ
มอไซค์อยู่นี่
แล้วมอไซค์อุ้มแล้วรถ
แล้วกระเป๋า
จะขึ้นยังไง พยักหน้าแล้วก็ชี้กระเป๋า
จะบ้าหรือไงรถนายคันแค่นี้แล้วจะขนของฉันขึ้นยังไง เห็นเรื่องกระเป๋าทั้งสองใบอ่ะ
มองก่อนนะ มองก่อนไปเดิน
แล้วไปนู่น
แต่ตอนมองมองตรงนู้น
ฮะมอง
หมายถึงว่ามองตอนยืนมอง
อ๋อตรงนี้
เออคือมองไปเลยแล้วมันก็จะเห็น
รักกันอยู่
แล้วก็ถึงไปหารถ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไปดิว
มับ
แล้วก็ไปดิวไม่มีเสียงอ่ะกับ
ไปดูให้มีเสียง
ไม่มีเสียง เดี๋ยวถอดหมวกก็จะเป็นอย่างนี้
น้องเว็บแดงน้องเว็บแดง
เออแต่รถแดงทุกคันเลยนะ เหมือนไม่ตั้งใจแต่แบบตั้งใจเหมือนไม่
พีท พอเขาสตาร์ทรถ
ปิงปองอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทุกคนอย่าถือสาเลยน้องยังเด็ก น้อง3 ขวบ เดี๋ยวน้องก็โตใช่
เซตนะจ๊ะ เซตนะ4 3 2 action หยุดรอ มองไว้ก่อน
นี่นายจะบ้าเหรอแล้วฉันจะขึ้นอะไรวะ
รอ
คน
set and action
ทำไมอ่ะขึ้นมอไซค์ไม่ได้เลย
เอาจริง ขายฝันสุดๆนะคอนเนอร์เนี่ย ทุกคนเห็นตั๋วใช่ไหม เห็นบ้านใช่ไหม
เห็น เห็น
เห็นแล้วว่าตั๋วคือเครื่องบิน รีสอร์ทสุดหรู ขายฝันแบบเหมือนมาสวรรค์นี่ นี่ดู นี่คืออะไร
<laughs>
แล้วเอาใครมารับเนี่ย
หล่อไหมล่ะ
ฮะ ไม่อะหล่อดิ
เอาตรงนี้ออก
เกือบจะหล่อแล้วแต่ขี่มอไซค์มาไม่ว่า ขอให้เปลี่ยนคันนู้น
อืม
เอาซาเล้ง เอาซาเล้งมารับ
โอเค
พี่เมย์แต่กระเป๋ามันแพงมากเลยนะ จะให้ขึ้นมอไซค์มันไม่ได้
ก็พี่เห็นพีคเดินเอาเข้าเอวก็ได้ไง
ได้
เอาเข้าเอวดิ
ใช้เอวสองข้าง
เออเข้าเอวสองข้างไง ก็ไม่ยากนะ
อืม
จริงๆถ้าวางขาสองข้างก็กลับได้แล้ว ถ้าเราไม่เรื่องมากอ่ะ
อ๋อก็จริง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 
ฟ้องรีวิว 1.0 ดาว ที่นี่ไม่โอเคเลยกลับดีกว่า
รีวิว 1.0 ดาว
1
เขาอุตส่าห์เอาซาเล้งมารับ
ยังดีที่ให้ดาว
ให้1 ดาว
นะ
ให้หนึ่งเพราะคนขับเปล่า เพราะคนมารับเปล่า
เฮ้ยแต่คนมารับเมื่อกี้ท่าเขาหล่อมากเลยนะท่าเดินเขาอะ
ท่าหล่อมาก
เออท่าเขาลืมพะพายไปเลยท่าเดินแบบ
ลืมไป พี่เมย์พอพูดถึงพระพายอ่ะ แล้วรถมอเตอร์ไซค์ต้องสีแดงเหมือนกันเลยนะ
ต้องสีไฟแดงทั้งหมด
ขอ ขึ้นภาพได้ไหมเทียบพระพายขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แดง
จากดูคาติสู่ซาเล้งขึ้น
อ๋
ใช่
เลย
ขึ้นได้เลยตอนนี้
อ เพจที่สร้างร่างที่เป็นเหรอ
<laughs>
สูงสุดสู่สามัญ
ขอต้อนรับเข้าสู่วิบากกรรมของคุณต้องรักครับผม
สวรรค์บนดิน
สวรรค์บนดิน
ใช่
สวรรค์นะ
เขาเขียนว่าสวรรค์บนดิน
ครับทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสสวรรค์บนดินของคุณต้องรักจริงๆว่ามันจะลำบากขนาดไหน
ต้อง
เดี๋ยวได้ดูไปเรื่อยๆเพราะนี่ EP 1
นี่ EP 1
ใช่ถูกต้องอันนี้มันเพิ่งเริ่มต้น
ใช่ ทุกคนอาจจะเห็นว่า
แล้วอันนี้คือไปได้งานวัดเปล่า
นะไปทำบุญมา
ครับ
อยากให้ทุกคนได้เห็น อยากให้คนได้รู้ อยากให้เธอลอง บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
จริงๆอะข้างเรืออาจจะต้องให้พี่เจมอะเคาะเหล็กบอกสัญญาณฟอร์ดนิดนึงฟอร์ดจะได้ขึ้นมาจากน้ำได้
เป็น action ฟอร์ดลงแล้วฟอร์ดขึ้นเองเลย
ได้
หมายถึงว่าพร้อมขึ้นดีกว่า
งั้นแปลว่าพอ action แล้วก็ฟอร์ดก็ลงไป
ใช่
นับ3 วิขึ้นมาเอง
พี่ฟอร์ด พร้อมไหม พร้อมไหม
ดู พี่พีแต่บุรีดำน้ำต้องมีพี่พีแต่พี่ไม่อยู่อ่ะ
มีปาล์มไงมีโฟร์ไงน้องรัก
มันช่วยอะไรได้อ่ะ
ได้ถีบกูเลยนะเพื่อน
พี่ฟอร์ดวันนั้นอะเราอยู่นี่
ได้ถีบผมแล้ววันนี้ จริงๆซีนนี้เป็นซีนเปิด เรียกว่าเปิดตัวได้ไหมก็เปิดตัวมหาสมุทรนะครับที่จะขึ้นมาจากน้ำสวยๆแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็น part ของบนเรือที่กล้องอยู่บนเรือแล้ว
ถ่ายทำยากไหม
ประมาณหนึ่งยาก เพราะว่า เวลาเราจัดการคนนะเราหันไปดูเนี่ย แค่นี้กับสิ่งที่เห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงมันจะต้องแบบ
ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมมินีที่แบบถ่ายกับเรือถ่ายบนเรือ
แต่ว่าไม่ใช่
ถ้าจริงจังก็คือ
เป็นสีดำ
ครั้งแรกว่าอันเนี้ย ครั้งแรกเลย
น้องคนนี้จะโผล่ขึ้นมาแล้วพูด dialogue โวยวายนิดนึง ถ้าน้องไม่ไหวน้องจะวิ่งเข้าตรงนี้นะฮะหรือถ้าไม่ไหวหนูยกมือสูง
เก่งมากเก่งมาก
ชุ่มฉ่ำน้ำขุ่นน้ำไม่ใสเท่าไหร่วันนี้เพราะว่า ฝนเพิ่งตกเมื่อวานไงฟอร์ดบอกว่าแบบห่างไปประมาณเมตรหนึ่งก็คือไม่เห็นบันไดเรือแล้วอ่ะ
แล้วเป็นไงไปเล่นบนเรือ อยู่บนเรือ
ครับดีดีชิลแต่ว่าสงสารฟอร์ดผมทำให้ฟอร์ด โดนน้ำบ่อย ขอโทษครับ
แล้วตอนแรกเขาก็บอกว่าพี่น้องว่ายน้ำได้ป่ะเฮ้ยแต่ว่าน้องบอกว่าน้องไปว่ายน้ำแข่งกับนักกีฬาทีมชาติมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องว่ายน้ำไม่น่าห่วงมัน แต่เรามีทีม safety นะคะทุกคนเรามีทีม safety ที่อยู่ข้างๆตลอดถ้าน้องไม่โอเคเราจะชาร์จทันที
ใช่
ความเร็วเราสู้ไม่ได้แต่เรา
อุ้ย
เออ
เขาบอกเราก็สู้ไม่ได้ครับ ที่จริงซีนเนี้ยเราถ่ายกันไปก่อนครั้งหนึ่งแล้วที่วันดำน้ำเป็นซีนแบบชิวขึ้นมาจากในน้ำแบบกล้องยัวขึ้นมาจากน้ำมันนี่เป็นต่อเนื่องมาแต่ว่าที่เนี่ย แอบ ยากกว่าก็ขึ้นแรงมากแล้วเรือที่ขึ้นเรือสูงมากแบบขึ้นยากระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ประมาณหลายเทคอยู่เพราะมันเก็บเยอะมากแต่คนที่สงสารคือพี่เฟื่องตากล้องเพราะแบบ ขึ้นมันแรงมากพี่เฟื่องต้องเพ่งอ่ะ สุดยอดมากก็ผ่านไปได้ด้วยดีได้เป็นซีนเปิดตัวที่
เท่มาก เท่มาก
เหล่ท่อสุดๆไปเลยเจอกันบ๊ายบาย
พร้อมลงหรือยังคุณต้องรัก
ไม่โอเคเลยทำไมเรือลำเล็กแค่นี้เอง ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ไปกันสองคนจะเอาใหญ่เท่าบ้านเลยไง
ก็คิดอยู่
เออก็เขาชอบความสบาย
ถ้าชอบความสบายชอบความหรูหราหมาเห่า
เอาเงินมา
ไม่มี
เออก็ไม่ต้อง
ฉันมาฟรี
ก็อย่าเรื่องมาก
เออ
ก็อย่าเรื่องมากแค่นั้นแหละ
ไม่แล้วเราพาเขาไปไหนปะเนี่ย
พาไปงมหอย
อุ้ย
พาไปงมหอย
เป็นครั้งแรกไหม
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่ Mahasamut กับต้องรักได้ออกเรือด้วยกัน ใช่
แล้วก็ยังไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่ยังแบบ คลุกรุ่นคลุกรุ่น
มันยังแบบยังเหมือนคือคนแปลกหน้าอยู่
ใช่
เออก็เรามาทำไม
คือเราอ่ะก็คืออยากออกมาเห็นวิวทะเลด้วยแล้วก็เขาดึงข่าวมาก็มาดู
อืม
เราดูเลยความคลุกรุ่นคลุกรุ่น แต่ซีนนี้คุณต้องรักเขาจะแบบ ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมคุณต้อง panic ขนาดนี้
ใช่
แต่ท้ายเรื่องมีเฉลยว่าทำไมแต่ผมจะไม่เฉลยให้
มันจะมี hint อารมณ์อยู่หน่อยๆแต่จริงๆแล้วต่อให้ไม่มี background ตัวละครก็รู้สึกว่าถ้าใครเจอเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ ก็ยากเหมือนกันก็คงแบบ panic ไม่รู้เหมือนกัน
ยากอะไรก็รู้ว่าลงดำเอาลงไปดำน้ำ
ใครจะรู้ลงไปดำน้ำเห็นตู้มลงไป
ไม่ใช่ก็งูก็ลงไปดำน้ำไง
ตู้มก็คือนึกว่าตกเรือไง มันเกิดขึ้นได้ get ไหม
ได้ไม่เป็นไรนะเป็นห่วงน้องแหละ
ไม่เป็นห่วงคนเดี๋ยว
วันนี้ยังไม่ได้หอมแก้มสักทีเลยอะเพิ่งเจอกันเมื่อกี้ไม่มีกำลังใจไม่คิดลงไปทำดำน้ำหน่อยได้แล้ว
เพิ่งจะซีนแรก
โอ้โหบอกเขาหน่อยสิว่าผมทำอะไรบ้างซีนแรกเมื่อกี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่นะก็ปกติของฟอร์ด
เห็นไหม
ก็ปกติของ Mahasamut
เห็นไหม โอ้โห
ไม้เมื่อกี้เขาลงไปแบบดำน้ำข้างล่างมาแล้วโผล่ขึ้นมาแบบ
พุดพุดโผล่
ใช่หลายรอบ
ไม่เป็นไรเอา
ก่อน
มากอดนะเว้ย ปล่อยปล่อยนะ
ขอโทษ ไปแล้ว
ยังดันพยายามดันตัวก่อนตอนนี้อ่ะแล้วเราค่อยเบาลงตรงจังหวะนี้ค่อยๆเบาลงอ่ะพี่ฟอร์ดมือจับหัวดัน
And action.
And action.
นี่เขาย้ายไปตรงนี้
ไม่ต้องคิดมากอากาศมันร้อน
ไป
โหล่ม คือล่มแบบใหม่
ไฮบริดไฮบริดไฮบริดกรองน้ำกับการล่ม ไฮบริด
ผมบอกว่า
ไว้เป็นไงเมื่อกี้ไปถ่ายมาในเรือมาซีน
เรือลำนี้สบายกว่าเรือประมง ด้วยความที่เรือมันนิ่ง เรือมันท้องมันแบนแล้วมันนิ่งกว่ามันสบายกว่าแล้วก็ สนุกซึ่งซีนต้นๆเป็นซีนแบบหยอกล้อกัดกันมันๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
น่ารักกุ๊กกิ๊ก
ใช่ในเรือมันซีนแบบวางปมนิดหน่อยให้เห็นปมของคุณต้องรักเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันนะทำไมเราถึงต้องกลัวขนาดนั้น
ใช่แต่ว่าถ้าทุกคนอยากรู้เนี่ยเราดูไปเรื่อยๆไปดูกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
เรากลับมาเจอกันที่เรือ
พักกินข้าวกันครับแล้วเจอกันใหม่ช่วงบ่าย
ต่อให้ทั้งโลกเหลือฉันเป็นผู้ชายแค่คนเดียว ฉันก็ไม่เอา
ผมจะจำไว้นะคุณ แต่ไม่ระวังรถนะคุณ
เป็นเรื่องของฉัน
ตามฉันมาทำไม ยกด้วย
แล้วพอแล้วมาอย่างงี้ใช่ไหมปุ๊บอ่ะแกมาปุ๊บมันจะกลายเป็นประสานเนี่ยมันจะเห็นกลางเฟรม
อ๋อเรื่องคือกลางเฟรมกลางเฟรมนั่นแหละ
โอ้ยจับมือพี่เดย์ได้เมื่อกี้อะไร
ดูหน้าพี่เดย์นิดนึง
เข้ามา พี่ไอ้ท้ายพี่พีทไม่ต้องงงเลยแล้วเดินออกไปเลยเพราะเดี๋ยวเราไปรับอีก
อ๋อหลุด
หลุดไปเลยหลุดไปเลยไม่ต้องกักอยู่โอเค
เอาแม่อะผมแม่มีตรงนี้แน่อยากได้ผมแล้วดิแล้วเมื่อกี้มันแบบอยู่ที่คุณจะซื้อผมไหมเนี่ยมันแบบเฮ้ยมันได้แล้วเรารู้สึกว่ามันกำลังแบบเล่นๆสู้ๆกันใช่ปะอยากให้เปลี่ยนอารมณ์แบบเชี่ยอยู่กวนตีนจัดให้เขาพร้อมที่จะต่อยเราอะ เปลี่ยนเมื่อกี้เรายังแบบว่าเสียงมันยังจะมีความนุ่มนวลมีอะไรเงี้ยแน่ อยากได้ผมแล้วดิ แต่มันจะสูงขนาดนี้นะ
อยากได้แล้วดิ
ไอ้เชื่อหรอ
ไม่อยากได้แล้ว
พี่พีทอะให้เขาพูดอะซัดอยู่ฝ่ายเดียวพอมาพูดประโยคตัวเองปุ๊บกูลืมเดิน
ลืม
เดิน
ลืมเดิน
เราชอบพี่มาพูดเก่งแต่เราเหมือนเดิม รักษา character มาทีอะไรมา
อุ้ย
ทับหน้าไหมต้องทับหน้าต้องทับ
แล้วที่สังคัง
สำคัญ
รีบเคี้ยวเลยรีบเคี้ยวเลย
อีพีนี้เคี้ยวเร็ว
รีบเคี้ยวเลยรีบเคี้ยวเลย
พี่นึงนะครับพี่เคี้ยวอยู่
ได้เลย
แล้วก็ข้อมือเพื่อน
จริงๆแสบตามากเชิดเอียงเพราะแสบตา
อ๋อ
เปล่าทุกคนแต่ว่าซีนเนี้ยถ้าพูดตามในเรื่องแล้วว่าคือมันเป็นซีนที่ ต้องรักก็แพ้ Mahasamut ทุกรอบทุกรอบไม่ว่าจะแบบ มาถึงเกาะหรือแบบอันนี้คือล่าสุดก็คือออกมาจาก ห้องอาหารโรงแรมรีสอร์ทไม่ว่าเราจะแบบจะดูถูกเขาโอนเงินให้เท่าไหร่ก็ตาม ใช้เขาทุกอย่างก็คือแบบก็ยังแพ้อยู่แต่เราก็แบบอยากจะเดินหนีนี่ยังเดินตามอีก
เออ เราเดินหนีเขาทำไมอ่ะ
ไม่อยากจะคุยด้วยอ่ะคือแบบอย่างแรกคือแบบไม่อยากจะเห็นหน้าแล้วก็ไม่อยากจะเสียแบบไม่อยากจะเสียท่าเขาอีกเขารู้ว่าแบบ ตอนนี้คือยังไงเราก็แพ้เขา
อ๋อก็เลยหนีเขาเลย เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณอ่ะ
ทำตรง
ที่เขาเดินหนีเขาไม่อยากคุยกับคุณ
ไม่มีแดด
นั่นน่ะดิ
นั่นดิ
แดด
เขาบอกเขาแพ้คุณเขาบอกเขาแพ้คุณ
ใช่เขาไม่พูดเลยเลยพูดอยู่คนเดียวพอให้หมดแล้วเนี่ย ทั้งซีน
เยอะขนาดนี้
ทั้งซีนพูดอยู่คนเดียว พูดอยู่สองคำแต่เขาเข้าใจผมยืนตากแดดหันหน้ารับแดด
อ๋อที่เขาเชิดอ่ะไม่ได้ไอ้นี่นะ
แดดตา
ตอนเนี้ยพี่พีแบบเหมือน สู้โดนแดดนะไปสีนึงสู้โดน
ไปสีหนึ่งทุกคนแล้วงงมากคือไม่ว่าจะถ่ายเหมือนไปโชคกับพระอาทิตย์อ่ะผมไม่ว่าจะถ่ายซีนอะไรนะตั้งแต่เรื่องที่แล้วตั้งแต่แบบ เรื่องแผนด้วย น่ารักแดดทุกซีน นี่หันหลังให้แดดทุกซีน
แค่นี้ก็แพ้เขาแล้วเนี่ย
เนี่ยจะไปชนะยังไงอ่ะไม่เป็นไรคิดซะว่าก็ออร่าออกแล้วกันหน้ารับแดด
ได้หน้ารับแดดอย่างเงี้ยตายอย่างเงี้ย
ใช่ร้อน
ท่าจดท่าอะไรพี่โอ๊ตบอกแล้วเนาะ
แต่คือเราต้องทำให้ดูในใต้น้ำอยู่ดีแหละ
โอเค
ตาม feel เลยเรามืออาชีพเหมือนทำ report ส่งอาจารย์อ่ะ
มาทำ report ของอาจารย์ไม่เห็นอยู่แล้วว่าจดอะไร จดเลย
แกล้ง
สีให้เหมือนแล้วกัน
แกล้งพลิกชาร์จสีให้กล้องเห็นนะ แบบไม่มีกล้องอยู่อ่ะแต่แบบ
ใส่กล้องเงี้ย
ไปแล้ว
น้ำตาล
กระเบน
หรอ
กระเบนมาเลยป่ะ
กระเบนตัวเริ่มเลยกระเบนจุดฟ้า
เราลืมกินยาหรือเปล่า
ได้กระเบนได้ปลา
เป็นไงพี่ฟอร์ด ไหวไหมเนี่ย
ลงน้ำลึก
แกดมไปเลย แกดมนะทำไปลึกประมาณ16 เมตร
16 เมตรเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันดำไปลึกประมาณ16 เมตรเพราะว่า แนวปะการังมันเยอะมันเป็นซอกหินใช่ไหมเป็นแนวปะการังแล้วแบบดอกไม้ทะเลอะไรอย่างเงี้ยสวยมากแล้วปลาเยอะมาก มันถ้าตรงที่อื่นอ่ะไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่ตรงเนี้ย แบบ
เหมือนแหล่งใช่ไหม
เหมือนเป็นโขดหินเยอะๆเยอะๆแล้วก็เป็นปะการังปะการังปะการังแล้วก็ปลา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  แบบสวยมากแต่สวยสวยสุดๆแล้วก็เจอปลากระเบนด้วยหนึ่งตัวขอบคุณชุดครับ วันนี้โอ้วันนี้ชุดนี้ดีมากสำหรับมือใหม่ผมเนี่ยมัน ข้างล่างมันเยอะเหมือนพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ขาก็ไปโดนหินเยอะแล้วถ้าชุดไม่ปกป้องอ่ะมันก็อาจจะเป็นแผลมาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราใส่ชุดที่มันยาวแล้วมัน protect ได้อะไรเงี้ยมันก็ปกป้องแล้วก็ทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแต่เมื่อกี้กระแทกหินหลายรอบมากป๊อกโอ้โหเจ็บแต่มันก็ไม่เป็นรอยไม่แผลว่าชุดมันหนามัน support ได้ ฝากบริโภค
เดี๋ยว